ไหมคะ ได้อีกคนไหมคะ
นี่ไอเนี้ยบ้านเราไม่มีนะ ผัดไข่ใส่ผักกาดบ้านเรามีใช่ไหมแต่ที่นี่เขาใส่วุ้นเส้นด้วย
ขึ้นมาดีเลย
เชิญเชิญ
พ่อลงพาลงไปดี ตีเขา
ไป
โน่น โอ้โหไปถึงเหนือลงไปโอ้ เรียนอยู่ประมาณ บอกว่าอันนี้
ปวชปวสปี
ขอปีหนึ่ง พูดภาษาไทยชัดเจน
น้องครับน้องมีช้อนกลางมีไหม อ๋อ แล้วนะ
เนี่ยนับ นับเลย
ทหารอ่ะ
แม่พอเล่นถ่ายวิดีโอด้วยนะ
เดี๋ยวเฟซไปส่งน้อง
ไหนเอาไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก่อน
มันเป็นแจ่วน่าจะเป็นแจ่วบอง
ใส่